สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ มื้อนี้สิพาไปเก็บเห็ด เบิ่งกะตาน้อยเฮาจ้า อยู่ในป่าแล้วจ้า มื้อนี้น่ะ สิพาไปเก็บเห็ดเด้อจ้า มื้อนี้เฮามากับกะตาน้อยนะคะ ไปกันเลยจ้า
สิเก็บ
จ้า เห็นแล้ว เห็นแล้ว พ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็ดจ้า เห็ด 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 พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นแล้ว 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 งามแท้งามว่าพ่อแม่พี่น้องจ้า พ่อแม่พี่น้อง เห็ดจ้า เห็ด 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 เห็ดอีหลีอีหลอ พุ้นน่ะ
โอ้ พี่จอย เหยียบใครมาเหยียบเนี่ย มักสินเหยียบดิเนี่ย
งามแท้งามว่าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นแล้วจ้า เห็นแล้ว เห็นแล้ว สิพาเอาไว้ก่อนเด้อจ้า แล้วเดี๋ยวสิ อุ้ย ใบไม้ปกจ้า นี่ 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 ดอกหนึ่งจ้า ใบไม้ปก นี่จ้า นี่ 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 จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า อยู่ใกล้ๆ กันจ้า อยู่ใกล้ๆ กัน อยู่ใกล้ๆ กัน มันสีเดียวกับใบไม้จ้า มันเหลียวบ่เห็นเด้อค่ะเด้อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อัน สิอันนั้นก่อนเด้อจ้า สิวางไว้ในกะตาน้อยเฮาก่อนเด้อ ก่อนอื่นแล้วเฮาก่อนสิตัดขาเด้อจ้าเด้อ คอยไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า อีกแล้วจ้า อีกแล้วจ้า ติดกันเด้อจ้า ติดกัน บ่ไปไกลดอกจ้า มันบ่ไปไกลจ้า แต่ว่า โอ้ย เฮาต้องหามันให้เห็นจ้า โอ้ย มันลี้ดีดีจ้า ใบไม้ ใบไม้โลนหลาย มันลี้ดีจ้า ตาย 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 โอปาติโท ปาติทัง กะละมังหัว งามจ้า งาม งาม นี่จ้า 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 พ่อแม่พี่น้องจ้า เว้าดังบ่ได้เด้อจ้า เว้าดังบ่ได้เด้อจ้า เว้าดังบ่ได้ เขาสิแย่งจ้า เขาสิแย่ง โอ้ย โอ้ย คนก็หลายคือเก่าจ้า มามื้อใดก็คนหลายคือเก่าจ้า เพิ่นสิแย่งอย่าปาก ฮี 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 สะออน สะออน สะออนจ้า แม่พี่น้องจ้า มาไปเบิ่งตรงนี้มันแม่นบ่ โอ้ ใบไม้ซื่อๆ จ้า มันอยู่นำหมู่นี่ล่ะจ้า หลายอยู่ แต่เฮาเหลียวบ่เห็น มันบังจ้า มันบัง มันปิดบังเรือนร่างของเพิ่นอันสวยงามน่ะจ้ะ ไว้กับใบไม้นี่จ้ะ หาจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า หาจ้ะ หา หา ซอยกันหานะคะ ใครตาดีซอยกันหา จ้ะ จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นอีกแล้วจ้า อย่าเว้าดังเด้อจ้ะ คนหลายแท้หลายว่าจ้ะ นี่ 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 มาพี้กับคนหลายคือกันเด้อจ้ะ เว้าดังบ่ได้จ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ น้อยๆ งามๆ จ้ะ เห็นบ่ นี่ โอ้ย สะออนจ้ะ สะออน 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 นี่ นี่เด้อจ้ะ ที่เฮาได้ละมาบางยานี่ เฮาได้ส่ำนี่แหละจ้ะ เด้ นี่ นี่ ไปจ้ะ หาต่อจ้ะ คันเฮาเห็นแล้วเพิ่นก็สิอยู่นำกันใกล้ๆ กันไปนี่แหล้วจ้ะ นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ข้างหลังจ้ะ มันสีเดียวกันกับใบไม้จ้ะ เฮาหาบ่พ้อ นี่ มันอยู่นี่ เอ้า จับออกหัว เต้นออกนำจ้ะ เห็นบ่ เฮาก็สิเก็บได้จักสี่ห้าดอกแล้ว แล้วเฮาก็สิตัดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ เฮาก็สิเก็บไป ใส่กะต่าเฮาไปซะก่อน แล้วเฮาก็สิค่อยตัดไปเนาะจ้ะเนาะ เฮาเอาอันกระดาษ ถุงกระดาษฮองเด้อจ้ะเด้อ ถุงกระดาษใส่ เพราะว่าอัน มันถืกกะต่าแล้วมันเสียนั่นจ้ะ มันสิซ้ำจ้ะ เอาหาซอยกันอีกพ่อแม่พี่น้องจ๋า อยู่ทางใด ผู้ใดเห็นก็บอกแหน่เด้อจ้ะ หาซอยแหน่ หาซอยแหน่จ้า ไผตาดี นี่จ้า นี่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นอีกแล้วจ้า เห็นอีกแล้ว นี่จ้า นี่จ้า เห็นนำกันบ่จ้า ได้แล้วจ้า ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า ว้าย ตื่นเต้นเด้อจ้า ตื่นเต้นมาก พาตัดอีกเด้อจ้า จะพาตัด โอ้โห พ่อแม่พี่น้องจ้า ขาวจูนพูน เจ้าคือมางามแท้ล่ะ มาหานำกันจ้า หานำกัน หานำกัน คันเพิ่นได้ออกแล้วเพิ่นก็สิออกเป็นกลุ่มเพิ่นจ้ะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อีกแล้วจ้า อยู่ใกล้ๆ กันเด้อจ้าเด้อ อยู่ใกล้ๆ กัน นี่ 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 ปิดไว้จ้ะ อันนั้นมีดจ้ะ ต้องมัดไว้ บ่มัดมันสิลืมจ้ะ มีด มัดไว้จ้ะ เห็นบ่ เฮาสิอันลืมหม่องมันจ้ะ สิลืมหม่องมัน มีดมันนั่น เห็นเห็ดแล้วมันฟ้าว มันก็แล่นนำเห็ดจ้ะ
ไปนำเพิ่นพุ่นเหรอ
เฮาก็เลยอัน คอยเล็มคอยตัดเอาจ้ะนะ กำลังขึ้นเด้อจ้ะเด้อ กำลังงามงามจ้ะ แต่เฮาอัน มาไกลเด้อจ้า มื้อนี้เฮามาไกล เฮาก็เอาออกแน่หน่อยนึง เดี๋ยวเฮาสิเอาไว้ไปเอาออกอยู่บ้านอีกเนาะจ้าเนาะ
พี่จ่อยได้ออกมาละบานนะ
ตอนนี้มันอัน เห็นบ่จ้ะ
บ่
เห็นบ่ งามงามจ้ะ กำลังงาม งามแท้งามว่าตาสะอ่อนเนาะจ้าเนาะ สะอ่อนแฮงพุ้นน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สิว่าจั่งใดพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปต่อจ้า ไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆ เฮาสิพาไปเรื่อยๆ จ้า นี่จ้า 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 เห็นอีกแล้วจ้า เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไป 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 นี่จ้า นี่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้า ต่อกันเลยจ้า โอ้ย สะออน สะออน พ่อแม่พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องจ๋า สะออน สะออน กำลังเกิดงามๆ จ้า โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อจ้า คันเสียงเหลือเสียงไหลก็ได้จ้า บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย คันตื่นเต้นมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า นี่อีกอันนึงจ้า ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ในเสียงที่กรีดกราดหลายก็ได้จ้า เฮาตื่นเต้นจ้า เฮาตื่นเต้น โอ้ย หาต่อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ซอยเบิ่ง ซอยเบิ่งแน่จ้า ซอย ซอย หาไปนำกันนะคะ คันนั้นกล้องเวียนหัวหรือว่าไปไวกะ
เบิ่งนะ
ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ โทษขออภัยเด้อจ้า บ่ ไฟฟ้าตัดขา งามคักงามแน่จ้ะ เห็นบ่ เฮาก็สิซ่อมมัน ขาเพิ่นออกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ขี้ดินเพิ่นจั่งบ่หลายจ้ะ เห็นบ่ จ้ะ เห็นบ่ ซ่อมไปนำจ้ะ เก็บไปนำ ซ่อมไปนำ เก็บได้สี่ห้าดอก เฮาก็มาซ่อมเทื่อนึงจ้ะ เห็นบ่ งามบ่ งามเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ งาม งามจ้ะ จ้ะ งามเนาะค่ะเนาะ งาม งาม เห็นบ่ จ้ะ น้อยๆ ตลอด มันกำลังออกเด้อจ้ะเด้อ กำลังออก กำลังงามจ้ะ จ้ะ ไปกันต่อเฮา เพราะว่าลืมปัดเนาะจ้ะเนาะ ลืมปัด เมือบ้านเฮาก็ไปซ่อมอีกเทื่อนึง จักเล็กจักน้อยจ้ะ เฮาเอาขามันไว้ในป่าซะก่อน ไปจ้ะ ไปกันต่อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นอีกแล้วจ้ะ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นนำบ่ จ้า จ้า นี่ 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 นี่จ้ะ นี่จ้า นี่ นี่ เพิ่นอยู่นี่จ้ะ เพิ่นอยู่แบบนี้จ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่ งามจ้ะ กำลังงาม งามคักงามแน่จ้ะ เห็นบ่ กะต่าเฮาจ้ะ มาก็ได้ส่ำนี้จ้ะ เด้ กะต่าน้อยเฮาหาก็ได้ส่ำนี้จ้ะ เบิ่งก่อนจ้ะ นั่งเบิ่งก่อน มันมีอีกบ่ เฮามาทีหลังเพิ่นจ้ะ เพิ่นมาก่อน คนมาก่อนหลายจ้ะ ใบไม้มันหลายเนาะค่ะเนาะ คอยหาไปนำกันเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นอีกแล้วจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ นี่จ้า นี่จ้า หลงเหลือเขาจ้ะ โอ้ย กว่าสิเห็นแต่ละดอกเด้อจ้ะเด้อ นี่ นี่ คนหลายหลายจ้ะ คนหลาย คนหลาย คนหลายจ้ะ มันหาบ่เห็น หรือว่าเขาเอาไปก่อนบุจ้ะ นี่ เบิ่งเด้อ เฮาสิพาหม่นเข้าไปเบิ่งตรงนั้นจ้ะ ว่ามันแม่นบ่ เฮาเห็นแต่ใบไม้จ้ะ เฮาเห็นแต่ใบไม้ เฮาสิมาจับเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ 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 โอ้ย แม่นอีหลีจ้ะ แม่น ดอกบักใหญ่ นี่ นี่จ้ะ นี่ โอ้ งามแท้งามว่ะ แม่นอีหลีจ้ะ เหลือตาเขาจ้ะ โอ้ย สะออนหลาย มันงาม เหลือตาเพิ่นจ้ะ ใส่ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ว้าย แม่นหยังนี่นะ แม่นหยังนี่นะ โอ้ย ตาย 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 แม่นหยังนี่นะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ๋า เจ้าสิข่อยว่าจังใดล่ะ เอื้อ เอื้อ <laughs> ดอกเห็ดหรืออีหยังนี่นะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย อีหยังนี่นะ ปาติโทปาติทัง กะละมังบ่ฮั่วกะแม่นหยังบุนี่จ้ะ โอ้ย เห็ดอีหยังน่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ ตาย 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 เบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่ง นี่ โอ้ย ขอโทษขออภัยในน้ำเสียงเด้อจ้ะเด้อ มันตื่นเต้นจ้ะ มันตื่นเต้น พุ้นน่ะจ้ะ ขออภัย ขออภัยหลายๆ จ้ะ ขออภัยในเสียงของเรานะคะ โอ้ย ตาย ตาย พ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ นะจ้าพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ ว้าย เห็ดจ้าเห็ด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  โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นนะพุ่นนะมา
เห็นปะ
สองดอกจ้าสองดอกสามดอก
เดี๋ยวเอา สามดอก
สามดอกจ้าสามดอก
เอา
โอ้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 ตัดขาตัดขา
มา เออ
ว้าย พ่อแม่พี่น้องจ๋าแล่นหัวสักเลยจ้า แล่นหัวสักเลย อันนั้นดีใจ พุ่นอันนึงมันอยู่ในหลุมพุ่นจ้าอันนึงมันอยู่ในหลุมพุ่น
ขามันยาวอ่ะอันนี้
มันอยู่ในหูจ้ะมันอยู่ในหู
เออ
โอ้ยเมื่อยเด้อจ้าเด้อเสียงเด้อเสียงไหลเสียง
โอ้ ขายาวคัก
เบิ่ง จ้ะตื่นเต้นตื่นเต้นเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งดอกเห็ดพุ่นเบิ่งหน้าคนเก็บพุ่นน่ะโอ้ยคักขนาดเลย พุ่นน่ะจ้ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะมีวิสกี้เป็นหมู่นำเด้อจ้ามื้อนี้เฮามีวิสกี้ด้วยนำทาง
ไปแบบนี้